ตามคำขอครับ สำหรับคาถากันปอบครับ คาถากันปอบนี่ครับ เป็นคาถาที่ว่าเอาไว้ใช้เขียนลงตะกรุดนะฮะ เขียนลงแผ่นใบลาน บ่ว่าสิเป็นตะกรุดเงินตะกรุดทอง ตะกรุดอิหยังก็ได้ครับ เขียนลงแล้วก็ให้ม้วนเป็นลูกหมากข้าวเม่าเรียบร้อย แล้วก็ตะกรุดธรรมดานี่แหละครับ อันเพิ่นค่อยเว้านำตามตำราซื่อๆ นะครับ เพิ่นก็ให้เขียนอักขระลงไปครับ อักขระนี่บ่ว่าสิเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ ภาษาขอมก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วแต่ครับ แต่ว่าเขียนคาถาให้ถืกก็เป็นพอนะครับ คาถาว่าจังซี่ครับ อุ อุ ละ ละ ยะ ให้เขียนคาถานี้นะฮะ ลงไปนะฮะ ในใบลาน ในตะกรุดนะฮะ เขียนให้เรียบร้อยแล้วก็ม้วน เสกคาถานี้ 108 จบครับ ให้เฮ็ดวันอังคารครับ คายขันห้ากับเงิน 1 บาทนะครับ ระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์